ครับพี่น้อง วันนี้เราจะมาปล่อยน้องชมพู่นะครับ เป็นว่าวก้านลาขนาด
หาง
230 เซนติเมตรนะครับ ติดไฟรอบดวงเต็มที่เลยนะครับ เต็มที่เลยแล้วก็หาง นะครับ ไฟเส้น RGB ข้างละ 20 เมตร ก็ ยาวๆกันไปเลยนะครับ มารับชมกันว่ามันจะขึ้นไหมล่ะพี่น้อง ขึ้นบ่ล่ะนะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กระดิ่ง เป็นกำลังใจให้น้อง ผักกาดนะครับ และก็น้องข้าวหอมมีกำลังใจในการทำคลิปดีๆ และก็คลิปใหม่ๆออกมานำเสนอเพื่อนๆนะครับ ไปรับชมกันเลยครับพี่น้องครับผม สวัสดีพี่น้องครับ
ประเพณีวัฒนธรรม คือสิ่งที่เรารักและยึดมั่น ในทุกๆวันสุขใจอยู่กับท้องฟ้าและวัฒนธรรม
ติดตั้งว่าวแล้วล่ะครับ หางยาวอากลาก
ประเพณีวัฒนธรรมคือสิ่งที่เรารักและยึดมั่น ในทุกๆวันสุขใจอยู่กับท้องฟ้าและวัฒนธรรม สองเราใต้ฟ้าเดียวกัน ฝันให้ไกลไปในวัน ข้าวหอมกับผักกาดชีวิตนี้ไม่มีวันจบสิ้น ข้าวหอมรักเธอจังผักกาดแสนสนไม่ยอมหยุด ร่วมกันทำว่าวฟ้า ปล่อยให้ลอยขึ้นสูง
โอเคครับ มัดว่าวเตรียมว่าวครับ สิบรรเลงให้ฟังครับแต่ว่าบ่ได้ใส่สนูครับ
ในแดนภาคอีสานเรามีชีวิตอิสระ พี่ข้าวหอมและน้องผักกาด ฝันให้ไกลไปกับว่า เมื่อหน้าหนาวมาเยือนลมพัดผ่านใจเบิกบาน จับมือกันไปสร้างสวรรค์เบาสนุกให้สนุกสนาน ข้าวหอมรักเธอจังผักกาดแสนสนไม่ยอมอยู่ ร่วมกันทำว่าวฟ้า ปล่อยให้ลอยขึ้นสูง ประเพณีวัฒนธรรม คือสิ่งที่เรารักและยึดมั่น ในทุกๆวันสุขใจอยู่กับท้องฟ้าและวัฒนธรรม ประเพณีวัฒนธรรมคือสิ่งที่เรารักและยึดมั่น ในทุกๆวันสุขใจอยู่กับท้องฟ้าและวัฒนธรรม สองเราใต้ฟ้าเดียวกัน ฝันให้ไกลไปไม่หวั่น ข้าวหอมกับผักกาดชีวิตนี้ไม่มีวันจบสิ้น ข้าวหอมรักเธอจังผักกาดแสนสนไม่ยอมหยุด ร่วมกันว่าวฟ้า ปล่อยให้ลอยขึ้นสูง
ขาดจ้อย
<laughs>